น้ำท่วมครั้งนี้สร้างความเสียหายอย่างหนัก แต่มาฟังเรื่องราวที่น่าสนใจและน่าตกใจจากรัฐบาลในการจัดการกับภัยพิบัติน้ำท่วมภาคใต้และการเยียวยาผู้ประสบภัยกันเถอะคุณจะเห็นว่ามีอะไรที่หลายคนอาจมองข้ามไป นายภราดร ปริศนานันทกุลรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้เปิดเผยข้อมูลสำคัญเกี่ยวกับการบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยโดยเฉพาะในเรื่องที่ดินทำกินหรือพื้นที่เกษตรกรรมต่างๆน่าสนใจว่ากระทรวงเกษตรและสหกรณ์จะดำเนินการรวบรวมข้อมูลและประเมินความเสียหายอีกครั้งหนึ่งก่อนที่จะอนุมัติการจ่ายเงินชดเชยตามหลักเกณฑ์เดิมที่มีอยู่แล้วของกระทรวงซึ่งนั่นหมายความว่าขั้นตอนการเยียวยาจะยังคงยึดตามกรอบเดียวกันที่เคยใช้มาเพื่อให้มั่นใจว่าการช่วยเหลือจะเป็นธรรมและครอบคลุม เมื่อถูกถามถึงการที่นายกรัฐมนตรีได้มอบหมายให้นายโสพล สารำรองนายกรัฐมนตรีและร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารองนายกรัฐมนตรีพร้อมกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เข้าร่วมหารือเรื่องการเยียวยานี้นายภราดรได้อธิบายอย่างแจ่มแจ้งว่าขณะนี้เรื่องการเยียวยาสำหรับบ้านเรือนของประชาชนได้มีความชัดเจนแล้ว แต่สำหรับพื้นที่เกษตรกรรมนั้นจะยังคงใช้หลักเกณฑ์เดิมที่กำหนดไว้โดยเกษตรอำเภอจะเป็นผู้ลงพื้นที่สำรวจความเสียหายหรือหากประชาชนผู้ได้รับผลกระทบต้องการแจ้งเองก็สามารถเดินทางไปที่เกษตรอำเภอหรือเกษตรจังหวัดไอ ได้ตามขั้นตอนที่ระบุไว้ซึ่งทุกอย่างจะดำเนินไปตามเกณฑ์เดิมเพื่อให้การเยียวยาเป็นไปอย่างเป็นระบบและยุติธรรม นอกจากนี้ในพื้นที่ที่เริ่มกลับสู่สภาวะปกติแล้วเช่นจังหวัดพิจิตรหรืออ่างทองในบางส่วนที่น้ำได้ลดลงแล้วจะมีการทยอยจ่ายเงินชดเชยทันทีโดยการประเมินความเสียหายและจ่ายเลยโดยไม่ต้องรอให้น้ำลดลงทั้งหมดเหมือนกับการเร่งรัดกระบวนการเพื่อให้ชีวิตของผู้ประสบภัยกลับเข้าสู่สภาวะปกติได้เร็วที่สุดนี่เป็นตัวอย่างที่ดีของการปรับตัวเพื่อช่วยเหลือแบบฉับไว แต่มาถึงจุดที่น่าสนใจและอาจทำให้หลายคนถกเถียงกันบ้างการเตรียมรับมือกับอุทกภัยในภาคใต้ นายภราดรได้เล่าถึงการหารือกับกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ปภ เมื่อวันที่ สิบแปด พฤศจิกายนที่ผ่านมาว่าสถานการณ์ในภาคกลางได้ลดความรุนแรงลงแล้วและต่อไปจะต้องเฝ้าระวังภาคใต้ โดยจากการพยากรณ์อากาศในอีก เจ็ดถึงแปด วันข้างหน้าจะมีฝนตกหนักมากซึ่งธรรมชาติของน้ำท่วมในแต่ละภาคก็แตกต่างกันภาคกลางมักจะเป็นน้ำท่วมขังที่กินเวลานานทำให้ดินและพืชผลเสียหายรุนแรงแต่ภาคใต้ส่วนใหญ่จะเป็นดินถล่มหรือน้ำป่าไหลหลากอย่างฉับพลันดังนะ และจึงต้องเตรียมเครื่องมือและอุปกรณ์ไว้อย่างเหมาะสม ขณะนี้ปภ.ได้ขนย้ายเครื่องมือและเครื่องจักรหนักจากภาคเหนือลงไปยังภาคใต้เพื่อเตรียมความพร้อมแล้วและนี่คือส่วนที่น่าสังเกตว่าเทคโนโลยีมีบทบาทสำคัญระบบแจ้งเตือน Cell Broadcast ค่อนข้างรวดเร็วและแม่นยำเช่นเดียวกับที่ใช้ในภาคกลางก่อนเกิดเหตุการณ์น้ำท่วมซึ่งเชื่อว่าสำหรับภาคใต้ระบบนี้จะทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพทำให้ประชาชนมีเวลาเตรียมตัวได้มากขึ้นแต่คำถามที่นี่คือเราจะเชื่อใจเทคโนโลยีนี้ได้ขนาดไหนเมื่อธรรมชาติหลายครั้งก็ไม่คาดเดา ส่วนสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติ สทนช จะทำหน้าที่ดูภาพรวมและประเมินสถานการณ์รวมถึงประสานงานกับหน่วยงานต่างๆในขณะที่กระทรวงมหาดไทยจะกำกับดูแลผู้ว่าราชการจังหวัดและปภ.อย่างใกล้ชิดเพื่อรับมือกับน้ำท่วมฉับพลันที่รุนแรงในภาคใต้ เมื่อถูกถามถึงแนวโน้มว่าสถานการณ์จะรุนแรงเหมือนครั้งที่ผ่านมาหรือไม่ นายภราดรแสดงความห่วงใยและบอกว่าติดตามพยากรณ์อากาศอย่างใกล้ชิดสำหรับจังหวัดนครศรีธรรมราชที่เคยประสบอุทกภัยหนักนายภราดรแนะนำว่าประชาชนในพื้นที่ควรเตรียมตัวรับมือเพราะไม่สามารถคาดเดาได้ว่าสถานการณ์จะพัฒนาไปในทิศทางใดและนี่อาจเป็นจุดที่หลายคนเห็นต่างกันการเตรียมตัวส่วนตัวสำคัญแค่ไหนเมื่อเทียบกับการพึ่งพารัฐบาล นี่คือข่าวสารล่าสุดที่เรานำมาบอกเล่าให้ฟังแต่ยังมีอีกหลายมุมที่อาจก่อให้เกิดการถกเถียงเช่นการใช้เกณฑ์เดิมในการเยียวยาเกษตรกรนั้นยุติธรรมเพียงพอหรือไม่หรือรัฐบาลควรปรับปรุงระบบแจ้งเตือนให้ดียิ่งขึ้นกว่าที่เป็นอยู่คุณคิดอย่างไรบ้างแชร์ความเห็นของคุณในความคิดเห็นด้านล่างได้เลยเราอยากรู้ว่าคุณเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วย